10 วิธีดึงดูดความมั่งคั่ง ด้วยกฎแห่งแรงดึงดูด บางคนอาจจะมีความสับสนเกี่ยวกับคำว่า กฎแห่งแรงดึงดูด กฎแห่งแรงดึงดูดมักเกี่ยวข้องกับหลักการของจิตวิญญาณครับ อาจจะไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับแรงโน้มถ่วง แต่เน้นที่แนวคิดที่ว่า สิ่งที่คล้ายๆกันจะดึงดูดสิ่งที่คล้ายๆกัน ความคิดและความเชื่อของคุณก็จะสามารถกำหนดความเป็นจริงของคุณได้ อย่างไรก็ตามนะครับ หากคุณกำลังมองหาวิธีดึงดูดความมั่งคั่ง โดยใช้หลักการของกฎแห่งแรงดึงดูด นี่คือแนวทางปฏิบัติ 10 ประการ ที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ 1. การสร้างภาพเชิงบวก จินตนาการว่าตัวเองกำลังประสบกับความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ที่คุณต้องการ จินตนาการทุกรายละเอียดอย่างแจ่มชัด รวมถึงอารมณ์และความรู้สึกที่เกี่ยวข้องด้วย 2. การยืนยัน ภาษาอังกฤษใช้คำว่า affirmation ใช้การยืนยันเชิงบวกที่เกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ ทำซ้ำๆด้วยคำยืนยันเหล่านี้นะครับทุกวัน โดยเชื่อว่าเป็นความจริงและเกิดขึ้นไปแล้ว 3. การฝึกความกตัญญูกตเวที ปลูกฝังทัศนคติของความกตัญญู รับรู้รับทราบและชื่นชมความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ที่คุณมีอยู่ในชีวิตของคุณเป็นประจำ เราไม่ควรคิดถึงสิ่งที่ขาดแคลนนะครับ เราควรจะนึกถึงสิ่งที่เรามีอยู่เช่นครอบครัว พ่อแม่พี่น้องคนที่เรารักเป็นต้นนะครับ ไม่ควรคิดถึงสิ่งที่ขาดแคลนนะครับ นั่นจะเป็นพลังด้านลบนะครับ ทำให้กฎแห่งแรงดึงดูดนั้นใช้ไม่ได้นะครับ 4. ความตั้งใจที่ชัดเจน กำหนดเป้าหมายและความตั้งใจทางการเงินของคุณอย่างชัดเจน เจาะจงเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการดึงดูดเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นระดับรายได้ โอกาสต่างๆ หรืออิสรภาพทางการเงิน 5. รักษาพลังงานและอารมณ์เชิงบวก การรักษาสถานะทางอารมณ์เชิงบวก อารมณ์เชิงบวกเช่น ความสุข ความร่าเริง ความตื่นเต้น และความมั่นใจ ซึ่งจะช่วยปรับพลังงานของคุณให้สอดคล้องกับความถี่ของความมั่งคั่งที่เราต้องการ 6. การเปลี่ยนแปลงทางความคิด ระบุและท้าทายความเชื่อที่จำกัด หรือรูปแบบความคิดเชิงลบเกี่ยวกับเงิน แทนที่ด้วยความเชื่อเชิงบวก และเสริมพลังเกี่ยวกับความสามารถของคุณในการดึงดูดความมั่งคั่ง ตัวอย่างเช่น การมีเงินทองเหลือเฟือสามารถช่วยเหลือผู้ยากไร้ได้ การที่เราขาดแคลนทางการเงินเราไม่สามารถช่วยคนยากจนได้ เป็นต้น 7. สร้างความรู้สึกว่าคุณมีความมั่งคั่งแล้ว ขอให้คุณสร้างความรู้สึกราวกับว่าคุณมีความมั่งคั่งที่คุณต้องการอยู่แล้ว สิ่งนี้ทำให้การกระทำของคุณจะสอดคล้องกับความตั้งใจของคุณนะครับ 8. สร้างสภาพแวดล้อมด้วยคนคิดบวก คบหากับคนที่มีความคิดเชิงบวกเกี่ยวกับความมั่งคั่งและความสำเร็จ การล้อมรอบตัวคุณด้วยบุคคลที่มีแนวคิดเดียวกันนี้ สามารถสนับสนุนความพยายามและสามารถดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาได้นะครับ 9. สร้าง vision board รวบรวมภาพคำพูดและสัญลักษณ์ที่แสดงถึงเป้าหมายทางการเงินของคุณ และนำ vision board กระดานแห่งความฝันนี่นะครับ วางไว้ในที่ที่คุณเห็นได้ทุกวันเพื่อตอกย้ำความตั้งใจของคุณ 10. ปลดปล่อยการต่อต้าน ปล่อยวางความสงสัย ความกลัว และความกังวลเกี่ยวกับเงินทิ้งไป จงไว้วางใจว่าจักรวาลกำลังทำงานเพื่อคุณ และความปรารถนาของคุณกำลังเดินทางมาหาคุณ โปรดจำไว้ว่ากฎแห่งแรงดึงดูดเป็นมากกว่าแค่ความมั่งคั่งทางวัตถุ แต่ยังเกี่ยวกับการจัดการชีวิตทั้งชีวิตของคุณให้เป็นไปในด้านบวก ความอุดมสมบูรณ์และความเป็นอยู่ที่ดีอีกด้วย ความสม่ำเสมอ ความศรัทธา และความเชื่อที่แท้จริงในความสามารถของคุณที่จะแสดงออกเป็นองค์ประกอบสำคัญของการใช้กฎแห่งแรงดึงดูด เพื่อดึงดูดความมั่งคั่งให้ประสบความสำเร็จ